ในวิดีโอนี้นะคะเราจะพูดถึงการโจมตี Block Cipher นะคะ ก่อนอื่นดูสถานการณ์ปกติในการใช้ Block Cipher นะคะ ก็คือมีผู้ส่งกับผู้รับนะคะ แล้วผู้ส่งจะใช้ Block Cipher ใน forward direction นะคะ ก็คือรับ input เป็น key กับข้อความนะคะ แล้วมี output เป็น ciphertext ซึ่งจะถูกส่งไปให้ผู้รับนะคะ ส่วนผู้รับเมื่อได้รับ ciphertext แล้วนะคะ ก็จะรัน inverse block cipher นะคะ ก็คือ block cipher ใน backward direction นะคะ หรือที่เราใช้สัญลักษณ์กันเป็น e ยกกำลังลบ1นะคะ ส่วน forward direction เราใช้สัญลักษณ์ e นะคะ backward direction เราก็รับ key กับ ciphertext แล้วก็มี output เป็น message นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ปกติ ทีนี้ก็จะมีผู้ร้ายนะคะที่จะอยู่ระหว่างทางนะคะ อาจจะดักจับ ciphertext ไว้ หรืออาจจะทำมากกว่านั้นนะคะ ในการวิเคราะห์การโจมตี block cipher นะคะ ก็จะดูใน 2 ส่วนนะคะ ก็คือวัตถุประสงค์ของผู้ attack นะคะ กับสิ่งที่ผู้ attack ทำได้นะคะ ในส่วนของวัตถุประสงค์หรือ goal นะคะ ก็คืออาจจะบอกว่าผู้ร้ายอยากจะหากุญแจลับนะคะ แต่อันนั้นไม่ใช่สิ่งเดียวที่ผู้ร้ายอาจจะอยากทำได้ ผู้ร้ายอาจจะอยากหาข้อความ M โดยการดู ciphertext C ไปแล้วก็ถามว่าตัว M ที่ทำให้เกิด C คืออะไรนะคะ ในความเป็นจริงนะคะ เขามักจะขอมากกว่านั้นนะคะ คือผู้ร้ายถ้าสามารถหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ M ได้ เราอาจจะถือว่าผู้ร้ายได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ได้นะคะ ส่วนสิ่งที่ผู้ร้ายทำได้นะคะ แบบที่อ่อนด้อยที่สุดก็คือแค่ดักจับ ciphertext ไปนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า ciphertext only ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีวัตถุประสงค์ 1 ใน 3 ประการที่เขียนมาแล้วได้ทั้งสิ้นนะคะ หรือผู้ร้ายอาจจะทำได้มากกว่านั้นนะคะ ก็คืออาจจะนอกจากจะดักจับ ciphertext แล้วอาจจะทราบว่า plain text นะคะ บางข้อความที่ทำให้เกิด ciphertext นั้นคืออะไรนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วอาจจะถามว่าอ้าวแล้ววัตถุประสงค์ในการหาข้อความนี้คืออะไร ก็คืออาจจะดักจับ ciphertext มาแล้วทราบว่า message ที่ทำให้เกิด ciphertext นั้นคืออะไร แต่อยากจะหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ message สำหรับ ciphertext ตัวอื่น อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์อื่นก็ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ ในลักษณะแบบที่ 3 นะคะ ผู้ร้ายอาจจะทำได้ยิ่งมากขึ้นไปอีกนะคะ คือผู้ร้ายอาจจะสามารถที่จะเลือก plain text แล้วดูตัวอย่าง ciphertext ที่เกิดจากการเข้ารหัสใน forward direction สำหรับ plain text ที่ตัวเองเลือกได้นะคะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนว่ามี Forward direction ของ Block Cipher สำหรับคีย์นั้นมาให้ใช้งานนะคะ อันนี้มักจะเรียกว่า lunchtime attack หรือถ้าทำได้มากกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือผู้ร้ายอาจจะสามารถที่จะเลือก ciphertext แล้วดูว่าเวลา decrypt แล้วได้เป็นข้อความอะไรนะคะ อันนี้ในการ attack ก็คือเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าอาจจะใช้ความสามารถนี้ในการที่จะไป ตอบคำถามที่เกี่ยวกับข้อมูลสำหรับ message อื่นที่ไม่ใช่ ciphertext ที่ตัวเองไปสอบถามหา E inverse สำหรับ ciphertext ตัวนั้นไว้นะคะ อันนี้ chosen ciphertext attack ก็จะเป็นชนิดที่ strong ที่สุดนะคะ ที่เราต่อให้ผู้ร้ายสามารถมีความสามารถนี้ได้ ก็มักจะเป็นที่ต้องการกัน นะคะ แล้วเราจะเรียนต่อไปในส่วนที่เป็นนิยามความปลอดภัยนะคะ ว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันนะคะ ว่าเป็นนิยามที่ดีสำหรับ Block Cipher ก็คือการให้ผู้ร้ายสามารถ ได้รับ access สำหรับทั้ง E และ E inverse นะคะ ก็คือกระทำ chosen ciphertext attack แล้วพยายามหาว่า access ที่ตัวเองได้มาเนี่ยตรงกับ random permutation หรือเป็น permutation ที่เลือกมาจากกลุ่ม Block Cipher E.